คุณเคยสงสัยไหมว่าพฤติกรรมการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณอย่างไร โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ในขณะที่หลายคนมองว่านี่เป็นเรื่องปกติ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ตระหนักว่าการหมกมุ่นกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมากเกินไป อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงไม่เพียงแต่ต่อสุขภาพร่างกาย แต่ยังส่งผลเสียต่อสติปัญญาและสภาพจิตใจของคุณด้วย หากคุณกำลังมองหาคำตอบและต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายเหล่านี้มากขึ้น มาร่วมสำรวจบทความนี้ไปพร้อมกัน การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นพฤติกรรมที่พบได้ในหลายช่วงวัย แต่หากทำมากเกินไปโดยเฉพาะเป็นระยะเวลานาน อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง ด้านล่างนี้คือ 6 อันตรายหลักที่การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอาจก่อให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะต่อสติปัญญาและสุขภาพเมื่ออายุมากขึ้น 1. ผอมแห้งน้ำหนักลด การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมากเกินไปอาจทำให้ร่างกายสูญเสียพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นในปริมาณมาก ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมอย่างรุนแรง เมื่อร่างกายต้องเผาผลาญพลังงานอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้รับการบูชงที่เพียงพอ ระบบเผาผลาญสารอาหารจะเสียสมดุล นำไปสู่ภาวะน้ำหนักลดลงอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้ร่างกายผอมแห้งและอ่อนแอ การหมกมุ่นกับการสำเร็จความใคร่ยังส่งผลกระทบต่อระบบต่อมไร้ท่อ ทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนสำคัญ เช่น เทสโทสเตอโรน และโดปามีน เมื่อระดับฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติ ระบบดูดซึมและเผาผลาญสารอาหารจะลดประสิทธิภาพลง แม้ว่าจะรับประทานอาหารเพียงพอ แต่ร่างกายก็ไม่สามารถรักษาน้ำหนักและสุขภาพที่เหมาะสมได้ นำไปสู่ภาวะขาดสารอาหารเรื้อรังและอาการอ่อนเพลีย นอกจากนี้ระบบภูมิคุ้มกันยังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เนื่องจากร่างกายสูญเสียสารอาหารที่จำเป็นในการปกป้องตนเอง เมื่อภูมิต้านทานลดลงร่างกายจะอ่อนแอและเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆ เช่นไข้หวัดภาวะอักเสบและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร ขณะเดียวกัน ความอ่อนแอของกล้ามเนื้อและระบบประสาทยังทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง สูญเสียสมาธิและลดประสิทธิภาพในการทำงานหรือเรียนหนังสือ ภาวะขาดสารอาหารที่เกิดขึ้นในระยะยาวยังอาจทำให้ปริมาณเซลล์เม็ดเลือดแดงลดลง ส่งผลให้เกิดภาวะโลหิตจางผิวพรรณซีดเซียว ผมร่วงมากขึ้นเล็บอ่อนแอและเปราะหักง่าย ปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อร่างกาย แต่ยังส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจทำให้ผู้ที่หมกมุ่นกับการสำเร็จความใคร่มากเกินไปมีแนวโน้มที่จะเกิดความเครียด วิตกกังวลและสูญเสียความมั่นใจในรูปลักษณ์และสุขภาพของตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นพฤติกรรมนี้ยังอาจส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหาร เมื่อร่างกายไม่ได้รับพลังงานและสารอาหารที่เพียงพอ ระบบย่อยอาหารจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดอาการเบื่ออาหาร ท้องผูกหรือท้องเสียอย่างต่อเนื่อง ปัญหาเหล่านี้ทำให้ร่างกายยิ่งดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี เกิดเป็นวงจรที่ส่งผลให้สุขภาพอ่อนแอลงเรื่อยๆ การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมากเกินไปจึงไม่ใช่แค่พฤติกรรมที่ส่งผลเสียในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งผลกระทบต่อทั้งระบบภูมิคุ้มกัน ระบบฮอร์โมน ระบบย่อยอาหาร และสุขภาพจิตใจ หากไม่ควบคุมและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสม อาจนำไปสู่ภาวะร่างกายทรุดโทรมเรื้อรัง ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและอายุขัยในระยะยาว 2. ปวดหลังเข่าล้าเหงื่อออกมาก การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบประสาท กล้ามเนื้อและระบบกระดูกและข้อโดยเฉพาะบริเวณเอวกระดูกสันหลังและหัวเข่าเมื่อร่างกายถูกใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการฟื้นฟูที่เหมาะสม ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกจะอ่อนแอลงเรื่อยๆทำให้เกิดอาการปวดหลังเข่าล้าและลดความสามารถในการเคลื่อนไหว ในทางสรีรวิทยาการช่วยตัวเองมากเกินไปอาจทำให้การทำงานของไตลดลง ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยรักษาสุขภาพของกระดูกและข้อต่อ และควบคุมพลังงานของร่างกาย ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีน ไตมีบทบาทสำคัญต่อไขกระดูก ซึ่งหมายความว่าไตที่แข็งแรงจะช่วยให้กระดูกแข็งแรงและเส้นเอ็นมีความยืดหยุ่น อย่างไรก็ตามเมื่อช่วยตัวเองมากเกินไปไตจะได้รับความเสียหายทำให้ความสามารถในการสร้างไขกระดูกลดลง ส่งผลให้กระดูกและข้อต่ออ่อนแอทำให้เกิดอาการปวดหลังและเข่าล้าเรื้อรัง นอกจากนี้ความไม่สมดุลของฮอร์โมนที่เกิดจากการช่วยตัวเองมากเกินไปยังส่งผลต่อกระบวนการส่งสารอาหารไปยังระบบกล้ามเนื้อและกระดูก เมื่อร่างกายตกอยู่ในสภาวะเครียดและถูกกระตุ้นระบบประสาทมากเกินไป ฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดจะถูกผลิตออกมามากขึ้นทำให้ความหนาแน่นของกระดูกลดลง และกล้ามเนื้อฟื้นตัวได้ช้าลงสิ่งนี้ทำให้ร่างกายรู้สึกปวดเมื่อย ปวดหลังเรื้อรัง และอาจนำไปสู่โรคกระดูกสันหลัง เช่นหมอนรองกระดูกเสื่อมกระดูกงอก หรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนหากยังคงมีพฤติกรรมนี้ต่อไป อาการเข่าล้าอาจเกิดจากระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายที่ลดลงเทสโทสเตอโรนไม่เพียงแต่มีบทบาทสำคัญในเรื่องสมรรถภาพทางเพศ แต่ยังมีผลต่อการเจริญเติบโตและการรักษามวลกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นและเอ็นข้อต่อเมื่อฮอร์โมนนี้เกิดความไม่สมดุลจากการช่วยตัวเองมากเกินไป ข้อต่อหัวเข่าจะอ่อนแอลงทำให้ปวดเมื่อยเวลาขยับเขยื้อนส่งผลให้ร่างกายอ่อนแรงเฉื่อยชาและไม่มีพลัง หนึ่งในอาการที่พบได้บ่อยของผู้ที่ช่วยตัวเองมากเกินไปคือการมีเหงื่อออกมาก โดยเฉพาะในเวลากลางคืน สิ่งนี้เกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติถูกกระตุ้นมากเกินไป ทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างระบบประสาทซิมพาเทติก และพาราซิมพาเทติก เมื่อระบบประสาทเกิดความผิดปกติ ร่างกายจะหลั่งเหงื่อออกมาโดยไม่สามารถควบคุมได้ โดยเฉพาะบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าและหน้าผาก สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว แต่ยังส่งผลต่อคุณภาพของการนอนหลับทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและหมดแรงในวันถัดไป นอกจากนี้การมีเหงื่อออกมากยังอาจเกี่ยวข้องกับความเสื่อมของระบบประสาทส่วนกลาง เมื่อระบบประสาทได้รับความเสียหายจากการกระตุ้นที่เกิดขึ้นซ้ำๆจากการช่วยตัวเองมันอาจสูญเสียความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ทำให้ผู้ที่ติดพฤติกรรมนี้รู้สึกร้อนภายในร่างกาย มีเหงื่อออกแม้ไม่ได้ออกแรง นอกจากนี้ยังอาจส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเร็วขึ้น รู้สึกใจสั่นวิตกกังวลและหงุดหงิดง่าย การช่วยตัวเองมากเกินไปไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อจิตใจ แต่ยังสร้างผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะระบบประสาทกระดูกข้อต่อและระบบฮอร์โมนหากไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมนี้ได้ อาจนำไปสู่อาการปวดเมื่อยเรื้อรัง อ่อนเพลียความสามารถในการเคลื่อนไหวลดลง และทำให้ร่างกายสูญเสียสมดุล ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการปรับพฤติกรรมที่เหมาะสมเพื่อปกป้องสุขภาพ รักษาความแข็งแรงของร่างกาย และใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี 3. การลดความสามารถในการมีสมาธิและความจำเสื่อม การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้สมองทำงานลดลงและส่งผลร้ายแรงต่อความสามารถในการมีสมาธิ การคิดและการจดจำเมื่อบุคคลทำพฤติกรรมนี้มากเกินไป ระบบประสาทจะถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่องจนเกินขีดจำกัด ส่งผลให้สารสื่อประสาทที่สำคัญ เช่น โดปามีน เซโรโทนิน ซีโรโทนิน และอะซิติลโคลีน เอซิลโชไลน์ถูกใช้ไปในปริมาณมาก ซึ่งสารเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาความตื่นตัว แรงจูงใจ ความสามารถในการเรียนรู้และความจำหากสมองใช้สารเหล่านี้เร็วเกินไปโดยไม่มีเวลาฟื้นฟูเพียงพอ บุคคลนั้นจะเข้าสู่ภาวะเหนื่อยล้าทางจิตใจ ขาดสมาธิและทำผิดพลาดได้ง่ายในการทำงานและการเรียน หนึ่งในผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดของการช่วยตัวเองมากเกินไป คือการลดลงของโดปามีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความรู้สึกตื่นเต้น แรงจูงใจและความสามารถในการมีสมาธิ เมื่อมีการช่วยตัวเองบ่อยครั้งระบบโดปามีนในสมองจะถูกรบกวนทำให้บุคคลสูญเสียความไวต่อสิ่งเร้าตามปกติ ซึ่งนำไปสู่ภาวะขาดแรงจูงใจขาดความสนใจในกิจวัตรประจำวันและมีปัญหาในการจดจ่อกับงานใดงานหนึ่งเป็นเวลานาน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเรียนและทำงานเท่านั้น แต่ยังลดความสามารถในการประมวลผลข้อมูลและการคิดเชิงตรรกะอีกด้วย นอกจากนี้การช่วยตัวเองมากเกินไปยังส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างความจำ เมื่อระบบประสาทถูกกระตุ้นบ่อยเกินไป บุคคลนั้นอาจมีแนวโน้มที่จะนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่สนิท ซึ่งจะลดประสิทธิภาพของกระบวนการฟื้นฟูและจัดเก็บข้อมูลในสมอง หากร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ สมองจะไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้เกิดภาวะหลงลืมความจำระยะสั้นลดลงและแม้กระทั่งลืมข้อมูลสำคัญในชีวิตประจำวันและการทำงาน ในระยะยาวความจำเสื่อมที่เกิดจากการช่วยตัวเองมากเกินไปอาจพัฒนาไปสู่ภาวะความบกพร่องทางสติปัญญาอย่างรุนแรง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคความเสื่อมของระบบประสาท เช่น อัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์ส หรือพาร์กินสัน เมื่อระบบประสาทได้รับความเสียหายเป็นเวลานาน ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาของสมองจะลดลงอย่างมาก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและความสัมพันธ์ส่วนตัวของบุคคลนั้น นอกจากผลกระทบด้านความจำแล้วการช่วยตัวเองมากเกินไปยังสามารถทำให้บุคคลเสียสมาธิได้ง่าย คิดฟุ้งซ่านและควบคุมความคิดของตนเองได้ยาก เนื่องจากระบบประสาทเคยชินกับการถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมองไม่สามารถจดจ่อกับงานใดงานหนึ่งเป็นเวลานาน ผู้ที่เผชิญกับปัญหานี้มักจะรู้สึกว่าสมองทำงานช้าลง มีปัญหาในการแสดงออกทางความคิด อ่านหนังสือแล้วไม่สามารถเข้าใจลึกซึ้ง หรือทำงานแล้วเสียสมาธิได้ง่าย ซึ่งนำไปสู่ประสิทธิภาพที่ต่ำลงและความเหนื่อยล้าทางจิตใจ นอกจากนี้การลดลงของเซโรโทนินซึ่งเป็นสารเคมีสำคัญที่ช่วยรักษาสมดุลของอารมณ์ อาจทำให้เกิดภาวะวิตกกังวลความเครียดขาดความอดทนและหงุดหงิดง่ายเมื่อเซโรโทนินถูกรบกวนบุคคลอาจรู้สึกกระวนกระวายเครียดง่ายและควบคุมอารมณ์ได้ยากซึ่งส่งผลต่อความมั่นใจในตนเอง ความสัมพันธ์ส่วนตัวและความสามารถในการสื่อสารทางสังคม การช่วยตัวเองมากเกินไปไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและสติปัญญาด้วย หากไม่สามารถควบคุมได้ อาจนำไปสู่ภาวะขาดสมาธิความจำเสื่อมการคิดเชิงตรรกะลดลงและความคิดสร้างสรรค์ถดถอยทำให้ชีวิตติดขัดและมีประสิทธิภาพลดลง ดังนั้นเพื่อปกป้องสมองและรักษาความเฉียบแหลมทางสติปัญญา แต่ละคนควรควบคุมความถี่ของการช่วยตัวเองให้เหมาะสม สร้างวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพและเสริมสร้างกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาความจำ เช่น การอ่านหนังสือการทำสมาธิการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน 4. การหลั่งเร็วและภาวะหลั่งไวผิดปกติการช่วยตัวเองมากเกินไปในระยะเวลานานอาจทำให้เกิดความผิดปกติอย่างรุนแรงต่อการทำงานของระบบสืบพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะการหลั่งเร็วและภาวะหลั่งไวผิดปกติ การหลั่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อมีการช่วยตัวเองบ่อยเกินไป ระบบประสาทและกลไกการควบคุมการหลั่งของร่างกายจะได้รับผลกระทบ ทำให้ผู้ชายสูญเสียความสามารถในการควบคุมช่วงเวลาการหลั่งเมื่อมีเพศสัมพันธ์จริง ความผิดปกตินี้ไม่เพียงแต่ลดคุณภาพของชีวิตทางเพศ แต่ยังส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเองของผู้ชายอีกด้วย เมื่อไม่สามารถควบคุมกระบวนการหลั่งได้ พวกเขามักจะเกิดความวิตกกังวลขาดความมั่นใจและมีความกลัวเมื่อต้องมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งอาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลง ส่งผลให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาและลดความกลมกลืนระหว่างคู่รัก นอกจากนี้การหลั่งเร็วเกินไปทำให้การมีเพศสัมพันธ์สั้นลง ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทั้งสองฝ่ายได้อย่างเต็มที่ ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดหวังและความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ และอาจทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น หากปัญหานี้ยืดเยื้อต่อไปมันอาจส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจทำให้เกิดความเครียดและแรงกดดันในชีวิตประจำวันมากขึ้น ภาวะหลั่งไวผิดปกติยังเป็นสัญญาณเตือนว่าระบบสืบพันธุ์กำลังเสื่อมถอยลงอย่างรุนแรง การหลั่งที่เกิดขึ้นโดยไม่สามารถควบคุมได้ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่มีการกระตุ้นทางเพศมากนัก อาจทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะอ่อนเพลียและหมดแรงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที อาจนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงขึ้น เช่น ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ Erectile Dysfunction ระดับฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรน ลดลงหรือแม้กระทั่งภาวะมีบุตรยาก ดังนั้นการควบคุมความถี่ในการช่วยตัวเอง การสร้างไลฟ์สไตล์ที่ดีต่อสุขภาพ และการศึกษาวิธีการปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อรักษาสุขภาพทางเพศให้แข็งแรงและยั่งยืน 5. ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศและภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศถาวร การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจส่งผลเสียร้ายแรงต่อสุขภาพทางเพศของผู้ชาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำลายระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมและควบคุมการแข็งตัวของอวัยวะเพศ เมื่อระบบประสาทได้รับผลกระทบความสามารถในการควบคุมและรักษาการแข็งตัวของอวัยวะเพศจะลดลงอย่างมาก หากสภาวะนี้ดำเนินต่อไปเป็นเวลานาน ผู้ชายอาจเผชิญกับความเสี่ยงของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และอาจรุนแรงถึงขั้นหย่อนสมรรถภาพทางเพศถาวร ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเป็นภาวะที่อวัยวะเพศไม่สามารถแข็งตัวหรือคงสภาพการแข็งตัวได้นานพอสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจทำให้เส้นประสาทและหลอดเลือดที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวอ่อนแอลง ทำให้การตอบสนองของอวัยวะเพศต่อสิ่งเร้าตามธรรมชาติลดลง ผู้ชายจึงควบคุมการแข็งตัวได้ยากขึ้น ในช่วงแรกอาจสังเกตเห็นเพียงการลดลงเล็กน้อยของความแข็งหรือระยะเวลาการแข็งตัว แต่หากยังคงพฤติกรรมนี้ต่อไปเป็นเวลานาน อาการอาจรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศถาวร ซึ่งหมายถึงการสูญเสียความสามารถในการแข็งตัวของอวัยวะเพศโดยสิ้นเชิง แม้ว่าจะมีสิ่งเร้าทางเพศก็ตาม ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือหย่อนสมรรถภาพทางเพศถาวรไม่เพียงส่งผลกระทบต่อชีวิตทางเพศเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบอย่างมากต่อสภาพจิตใจและชีวิตส่วนตัว ความกังวลเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศอาจทำให้ผู้ชายเกิดความเครียด ขาดความมั่นใจและมีความรู้สึกผิดส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตเช่นความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า นอกจากนี้การลดลงของสมรรถภาพทางเพศยังอาจสร้างช่องว่างในชีวิตสมรส ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาห่างเหิน และอาจนำไปสู่การแตกแยกหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที นอกจากนี้ผู้ที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศมักจะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์เนื่องจากกลัวความล้มเหลว ซึ่งอาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลง นำไปสู่การเพิ่มระยะห่างในความสัมพันธ์คู่รัก และทำให้คู่สมรสรู้สึกขาดความใกล้ชิด ก่อให้เกิดความขัดแย้งในชีวิตสมรส ดังนั้นเพื่อป้องกันภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หรือภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศถาวรที่เกิดจากการช่วยตัวเองมากเกินไป ผู้ชายควรควบคุมความถี่ของการช่วยตัวเองให้เหมาะสม พร้อมทั้งดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ หากพบสัญญาณเตือนเกี่ยวกับการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เพื่อรับคำแนะนำและแนวทางการรักษาที่เหมาะสม ป้องกันไม่ให้อาการรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและจิตใจในระยะยาว 6. ภาวะมีบุตรยากในอนาคต หนึ่งในผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดของการสำเร็จความใคร่มากเกินไป ซึ่งหลายคนมักมองข้ามคือผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพเจริญพันธุ์ โดยเฉพาะคุณภาพและปริมาณของอสุจิ การสำเร็จความใคร่บ่อยเกินไป โดยเฉพาะเมื่อเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้ความสามารถในการมีบุตรของผู้ชายลดลงอย่างมาก และในบางกรณีอาจนำไปสู่ภาวะมีบุตรยาก ทุกครั้งที่มีการหลั่งน้ำอสุจิร่างกายต้องใช้เวลาในการผลิตและเติมเต็มน้ำอสุจิใหม่ หากการหลั่งเกิดขึ้นถี่เกินไป กระบวนการนี้จะสั้นลงทำให้ลูกอัณฑะไม่สามารถผลิตอสุจิในปริมาณและคุณภาพที่ดีได้ ส่งผลให้อสุจิอ่อนแอมีความเข้มข้นต่ำเคลื่อนที่ได้ลดลง และทำให้อัตราการมีอสุจิที่แข็งแรงลดลง เมื่อคุณภาพของอสุจิลดลงความสามารถในการตั้งครรภ์โดยธรรมชาติก็ลดลงอย่างมาก ทำให้เกิดความยากลำบากในการมีบุตร นอกจากนี้การสำเร็จความใคร่มากเกินไปยังสามารถส่งผลต่อสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายผู้ชาย ความไม่สมดุลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศและการเจริญพันธุ์ อาจทำให้กระบวนการผลิตอสุจิของลูกอัณฑะลดลง เมื่อระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำลง ลูกอัณฑะอาจเริ่มฝ่อเล็กลง และส่งผลให้ความสามารถในการผลิตอสุจิที่แข็งแรงลดลง ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะมีบุตรยากหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อคุณภาพของอสุจิ การสำเร็จความใคร่มากเกินไปยังส่งผลเสียต่อระบบประสาทและการไหลเวียนของเลือด ทำให้สมรรถภาพทางเพศลดลง ซึ่งอาจทำให้ผู้ชายมีปัญหาในการคงการแข็งตัวของอวัยวะเพศขณะมีเพศสัมพันธ์ ส่งผลให้ความถี่ของการมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติลดลง และกระทบต่อความสามารถในการมีบุตรในทางอ้อม ในบางกรณีที่รุนแรง ปัญหานี้อาจพัฒนาไปสู่ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ Erectile Dysfunction หรือการหลั่งเร็ว Premature Ejaculation ซึ่งอาจลดโอกาสในการมีบุตรในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างครอบครัวและมีบุตร หากเคยมีพฤติกรรมการสำเร็จความใคร่บ่อยและต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการเป็นพ่อ หากผู้ชายไม่ตระหนักถึงผลกระทบของพฤติกรรมนี้และปรับเปลี่ยนให้ทันเวลา พวกเขาอาจต้องเผชิญกับความเสี่ยงของภาวะมีบุตรยาก และอาจต้องพึ่งพาวิธีช่วยการเจริญพันธุ์ เช่นการผสมเทียม Artificial Insemination หรือการทำเด็กหลอดแก้ว IVF อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ หากคุณภาพของอสุจิได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง อัตราความสำเร็จก็ยังอาจต่ำมาก นอกจากนี้ภาวะมีบุตรยากไม่เพียงแต่เป็นปัญหาทางร่างกาย แต่ยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจและชีวิตครอบครัวอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่ประสบปัญหานี้มักมีความกังวล เครียดรู้สึกผิดและขาดความมั่นใจ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด พวกเขาอาจเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า สูญเสียความมั่นใจและส่งผลต่อความสุขในครอบครัว สำหรับคู่สมรสหลายคู่เรื่องการมีบุตรเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตแต่งงาน และภาวะมีบุตรยากอาจเป็นสาเหตุของปัญหาความสัมพันธ์ ความขัดแย้ง หรือแม้แต่การหย่าร้าง ดังนั้นเพื่อปกป้องสุขภาพเจริญพันธุ์ ผู้ชายควรควบคุมความถี่ของการสำเร็จความใคร่อย่างเหมาะสม และหลีกเลี่ยงการทำบ่อยเกินไป นอกจากนี้การมีไลฟ์สไตล์ที่ดีต่อสุขภาพ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำและเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ หากพบสัญญาณของภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือมีความกังวลเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยาก ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อหาทางแก้ไขที่เหมาะสม เพื่อปกป้องสุขภาพและรักษาความสามารถในการมีบุตรในอนาคต การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองไม่ใช่พฤติกรรมที่ผิดหรือควรถูกประณาม แต่หากทำมากเกินไปและขาดการควบคุม อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพทางกาย จิตใจและสติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น การใช้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมากเกินไปในระยะยาว อาจส่งผลเสียต่อระบบประสาท ลดสมรรถภาพทางเพศทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนและบั่นทอนสุขภาพโดยรวม ผลเสียที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งของการสำเร็จความใคร่บ่อยเกินไป คือการลดลงของพลังชีวิตและสุขภาพของระบบสืบพันธุ์ การหลั่งน้ำอสุจิบ่อยเกินไปอาจทำให้ร่างกายอ่อนล้า อ่อนแอและลดระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญในการคงสภาพสุขภาพของผู้ชาย เมื่อฮอร์โมนนี้ลดลงอาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลง เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรืออาจถึงขั้นมีบุตรยาก นอกจากนี้ระบบประสาทอัตโนมัติยังได้รับผลกระทบ ทำให้เสี่ยงต่อปัญหาการนอนหลับ การขาดสมาธิและความจำเสื่อม นอกเหนือจากผลกระทบทางสรีรวิทยา การใช้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมากเกินไปอาจมีผลกระทบต่อจิตใจและสติปัญญาด้วย คนที่พึ่งพาพฤติกรรมนี้มากเกินไปอาจสูญเสียการควบคุมตัวเอง เกิดนิสัยเก็บตัว หลีกเลี่ยงการเข้าสังคมและสูญเสียแรงจูงใจในงานหรือการเรียน สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความเครียด วิตกกังวลโรคซึมเศร้า หรือแม้แต่การเสพติดการสำเร็จความใคร่ ซึ่งเป็นภาวะที่บุคคลไม่สามารถควบคุมความต้องการของตนเองได้ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น ผลเสียของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมากเกินไปจะยิ่งปรากฏชัดขึ้น สุขภาพโดยรวมเสื่อมลงระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงกระดูกและข้อต่อเสื่อมเร็วขึ้น และความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น ความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นคนที่เคยใช้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยเกินไปเป็นเวลานาน อาจประสบปัญหาปวดหลังเส้นประสาทอ่อนแอนอนไม่หลับเรื้อรังและร่างกายฟื้นตัวช้าลง นอกจากนี้ระดับเทสโทสเตอโรนที่ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น อาจทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สูญเสียมวลกล้ามเนื้ออ่อนเพลียเรื้อรังและภาวะสมองเสื่อม ดังนั้นเพื่อปกป้องสุขภาพในระยะยาวทุกคนควรมีวิถีชีวิตที่สมดุลมีวินัยในตนเองและรักษานิสัยที่ดีต่อสุขภาพ อาหารที่มีโภชนาการที่ดีควบคู่ไปกับการออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายรักษาสมดุลและลดความเสี่ยงจากพฤติกรรมที่เป็นอันตราย นอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม การพัฒนาทักษะชีวิตและการมองหาความสุขจากสิ่งอื่นที่สร้างสรรค์ จะช่วยเสริมสร้างจิตใจและเพิ่มพูนสติปัญญา ทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้น ที่สำคัญที่สุดทุกคนควรเข้าใจขีดจำกัดของตนเองไม่ปล่อยให้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นนิสัยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและความสุขของตนเอง หากสังเกตเห็นผลกระทบด้านลบจากการสำเร็จความใคร่ที่มากเกินไป ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาวิธีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสม ปกป้องสุขภาพทางกายและจิตใจให้ดีที่สุด หลังจากดูวิดีโอนี้คุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเอง ลองคิดทบทวนสิ่งที่คุณได้รับและอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง คุณจะนำสิ่งใดไปปรับใช้ในชีวิตของคุณ เพื่อให้มีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่แจ่มใสมากขึ้น หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป